สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋ มีรถ Toyota Corolla ALTIS นะคะ ปี 2017 ค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS 1.8E นะคะ คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 120,000 นะคะ คันนี้หุ้มหนังไว้กันเลอะนะคะ ตั้งแต่ป้ายแดง ค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูภายในห้องเครื่องนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เลย หากลูกค้าท่านไหนสนใจรถนะคะ โทรหาเอได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 092-263-9576 นะคะ คันนี้รถสวยเลยค่ะ รถสวยไมล์แท้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้ มาดูยางรถยนต์นะคะ ปี 20 ค่ะ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายรถกันนะคะ มาดูภายในด้านหลังนะคะ ด้านหลังด้านหน้านะคะ ปี 17 นะคะคันนี้ ฟรีดาวน์นะคะ เข้าไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ มาดูด้านท้ายรถนะคะ เปิดดูกันเลย ค่ะ ท้ายเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สนใจรถฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ สนใจรถรุ่นอื่น ๆ ที่ไม่มีในการทำโฆษณานี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ aeyksy เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ